ไปจ้านกแก้วจะพาไปเที่ยววัดนะคะ วัดนี้นะคะเป็นเป็นเหมือนกระเบื้องเคลือบนะคะ เป็นแบบงานดินเผาค่ะเอ่อเป็นวิหารนะคะอยู่ที่วัดนี้นะคะ ความสวยความงามก็คงจะเป็นวิหารตัวนี้นะคะ วิหารนี้แหละค่ะ แต่มันมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ นกแก้วนะจะเล่าให้ฟังตอนท้ายนะคะ ตอนนี้ไปดูความสวยความงามกับนกแก้วก่อนนะคะ ว่าวิหารแห่งนี้จะมีลักษณะยังไงสวยยังไงมั่งนะคะเอ่อวิหารแห่งนี้นะคะ เขาก็จะมีความสวย แกะเป็นรูปดอกไม้นะคะ ทุกคนโปรดติดตามข้างในกับนกแก้วได้เลยนะคะ วันนี้พาเที่ยววัดอีกหนึ่งวันนะคะ ไปดูความสวยความงามของวิหารแห่งนี้ได้เลยจ้า ไปเลยจ้า ใช่ สวัสดีค่ะ นกแก้ว ชาแนล นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยววัดอีกหนึ่งวันค่ะ วัดนี้มีความสวยอยู่ที่โบสถ์นี้ล่ะค่ะ หรือว่าวิหารแก้วนะ
วิหารวิหาร
วิหารนะคะ เขาทำในรูปแบบ ปั้นดินเผาเนาะ
เป็นกระเบื้องเคลือบมั้ง
ใช่ไหม เป็นกระเบื้องเคลือบหรือดินเผานั่นเองนะคะ ไปค่ะ เข้าข้างในกัน
แล้วยังไม่บอกชื่อวัดเลยวัดคลองหอทองนะครับ
อ่ะ
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาเที่ยวชมกันนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวชมแล้วตามผมมาเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ ตามคุณชายไปเลยจ้า ว่าเขาจะควสวยงดงดงามขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ข้างในนะคะ อันนี้ก็เขาจะเป็นทางขึ้นประมาณนี้นะคะ เป็นพญานาคนะคะ เป็น เป็นดินนะคะ เป็นดินเผาเคลือบนะคะ นี่ ก็ไม่เหมือนที่ไหนนะคะ
แม่
นะคะ นี่เข้ามาข้างในแล้วนะคะ
เดินทาง
นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ
มาชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ก็มีนะครับก็มีหลวงพ่อโสธรนะครับด้านนี้นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นศิลปะเป็นกระเบื้องนะครับปูด้วยกระเบื้องผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับแล้วก็นี่หลวงพ่อจ่านะครับหลวงพ่อจ่าวัดบางกระเบานะครับแล้วก็นี่หลวงพ่อมโนนะครับ น่าจะเป็นเจ้าวาดวัดองค์ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบผมยังไม่ได้หาข้อมูลมาเลย แล้วส่วนนี้ก็มุมนี้ก็จะเป็น อะไรนะ
รอยพระพุทธบาท
เราจะจำลองนะครับ อ่าให้ชมข้างบนชมข้างบน
นี่ด้านด้านฝาผนังก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เป็น
ไปใกล้ใกล้ใกล้ๆ
เป็นเป็นเหมือน ดินเผาอะค่ะ ดินเผาแล้วก็เป็นรูปลายอย่างนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่
มามาเที่ยวชมก็ได้นะครับเอ่อพอมาถึงตลาดบ้านสร้างแล้วขับตรงมาเลยครับเอ่อถนนเส้นพนมสารคามนะครับขับมาประมาณประมาณเกือบสองโลนะครับแล้วก็ก่อนจะถึงทางเลี้ยวเข้าวัดนี่มันจะมีสะพานนะครับแล้วมันก็จะมีอะไรนะซุ้มซุ้มประตูวัดแล้วเลี้ยว
นี่ ซุ้มประตูวัดค่ะ
เลี้ยวเข้ามาได้เลยครับ
ซุ้มประตูวัดเขาก็จะเป็นดินเผาอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคน เป็นเหมือนดินเผาเคลือบอะค่ะ เออ ใช่ ถูกต้อง ดินเผาเคลือบนะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ ประมาณนี้เลย นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นประมาณนี้นะนี่ นี่ก็จะมีองค์หลวงพ่อโสธรนะคะ ข้างในก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ค่ะปะแล้วก็จะมีที่อีกอยู่ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ นี่ก็เป็นวิหารของแม่กวนอิมนะคะ
องค์พระแม่กวนอิมนะครับนี่
นี่ค่ะ นี่นะ
มีองค์พระแม่กวนอิมนะครับปางต่างๆนะครับมีแล้วกันตะกระจายแล้วก็มี อ้าวเอานี้อะไรนะชื่ออะไรนะพระถังซัมจั๋งเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่แน่ใจอะไรก็ไม่รู้
เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่นี่บูชาเฉพาะผลไม้นะคะ นี่ อืม นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้ นี่
อันนี้เป็นวิหารแม่กวนอิมนะครับ
ไป ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ นกแก้วจะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับวัดแห่งนี้ค่ะ นกแก้วไปวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วนกแก้วกลับทางบ้านสร้างปราจีนบุรีนะคะ พอมาถึงวัดนี้นะคะ หลักกิโลมันบอกว่าเอ่อกลับรถค่ะ กลับรถค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนส่วนบุคคลนะคะ จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ทุกคนนกแก้วมานะคะ เลยวัดนี้มาประมาณสองกิโลได้นะคะ มันบอกให้กลับรถค่ะ บอกกลับรถกลับรถ จี พี เอส นะคะ พอนกแก้วกลับรถเข้าไปนะคะ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ถึงสองเที่ยวด้วยกันนะคะ เออ วัดนี้นะคะ เหมือนว่าเขามาบอกให้นกแก้วไปรีวิววัดแห่งนี้นะคะ วัดแห่งนี้นะคะก็จะมีงานด้วยนะคะ ใครอยากไปเที่ยวนะคะ งานประจำปีนะคะ ก็ไปได้เลยนะคะ วัดแห่งนี้นกแก้วก็ผ่านแล้วนะคะสองรอบ รอบแรกนกแก้วว่าจะรีวิวให้นะคะ แต่รอบรอบสองค่ะ เขาบอกให้นกแก้วกลับรถนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วแต่นะคะ แต่ละ คนแต่ละความคิดนะคะ อืม พอนกแก้วเข้าไปนะคะ นกแก้วก็ว่า เอ๊ะทำไมรถมาจอดแค่ตรงนี้นะคะ จะออกไปทางนู้นมันก็ไปไม่ถูกแล้วนะคะ ต้องกลับรถออกถนนใหญ่อีกทีนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ วันนี้ก็จะมีงานนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ วันที่สองนะคะ มกราคมนะคะ มีงานมีลิเกนะคะ ใครว่างก็ไปเที่ยวชมได้เลยนะคะ วัดนี้มีความสวยสดงดงามก็คือ วิหารนะคะ วิหารดินเผาตัวนี้นะคะ วิหารดินเผาแห่งนี้นะคะ มีความสวยสดงดงามนะคะ นกแก้วก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ เมื่อเห็นอยู่ที่วัดนี้แหละค่ะ นกแก้วก็เลยรีวิวมาให้ดูนะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ